สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือภารัตพนุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศี กันย์นะครับผมในเดือน มีนาคมพ.ศ. 2565 นะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ที่จับได้ของชาวราศีกันในครั้งนี้นะครับผม ก็ได้ไพ่ดีด้วยนะครับผมได้ไพ่ดีทีเดียวก็คือไพ่ The Magician นะครับผมก็ เริ่มจากดวงชะตาพื้นดวงก่อนทุกครั้ง ซึ่งจะไม่เหมือนกันทุกครั้งนะครับผมก็อาจจะมีเสริมเติมแต่งไป แล้วก็อาจจะมีเพิ่มรายได้ก็อาจจะเพิ่มนะครับผมก็เราก็จะมีดวงจรก็อย่างที่พูดกันทุกครั้งก็ อาจจะมีในเดือนมีนาคมนะครับผมวันนี้เป็นดวงจรนะครับผมเดือนมีนาคมพ.ศ. 2565 ก็อาจจะมีอดีตอนาคตก็ภายใน3เดือนนะครับผมก็เน้นเดือนมีนาก็เริ่มมากันเลยนะครับสำหรับดวง พื้นดวงนะครับผมสำหรับ ราศีกันนะครับผมราศีกันเนี่ย ผมจะบอกว่าราศีกันเป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะปราศจากโรคาพยาทั้งหลายเลือกสรรแต่สิ่งที่ดีให้กับตัวเองเพราะฉะนั้นถามว่าคุณเคยเห็นพระไหม พระที่เวลาจะเลือกพิจารณาอาหารพระเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็กินเข้าไปได้ไม่ใช่แบบนี้หรืออะไรอะไรก็ทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเดาส่งเดชเราก็ไม่ห่วงชีวิตตัวเองไม่ทำอะไรที่แบบว่าแบบเหมือนหรือปล่อยตามลมเพลมพัดอะไรก็ทำได้เสมอไปมันไม่ใช่แบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีกันจึงเป็นราศีที่ค่อนข้างจะเลือกที่จะทำอะไรแบบพิจารณาใคร่ครวญอย่างเช่นว่าเป็นคนเลือกอะเราเรียกอย่างนี้ดีกว่าแต่การเลือกเนี่ยผมจะบอกว่าอย่างเช่นว่าคุณเลือกที่จะ เอาสิ่งดีๆเข้าหาตัวอย่างเช่นว่าอันนี้ดีไหมอันนู้นดีไหมค่อนข้างจะพิจารณาอย่างแยบคายแต่ข้อเสียคืออะไรรู้ไหมอันนี้ขอพูดข้อเสียอย่างหนึ่งว่าการเลือกของชาวราศีกันมักจะเลือกมาก แต่ก็ไม่ใช่ทุกคน อย่างเช่นว่าการเลือกมันมีแบบเลือกพอลิมิตอย่างเช่นว่าถ้าเกิดคุณเลือกว่า อาหารตรงนี้อย่างเช่นว่าคุณเลือกที่จะกิน ข้าวกล้อง มันมีประโยชน์แต่ถ้าเกิดสมมติคุณเลือกมากเกินไปเช่นว่าอันนู้นก็กินไม่ได้อันนู้นก็กินไม่ได้อันนี้มีพิษอันนู้นไม่มีไอ้อันนู้นมีปัญหาโน่นนี่มีปัญหาคุณจะกลายเป็นคนเลือกกินในที่สุดเพราะคุณก็จะไม่กินอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดทางที่ดีเนี่ยคุณควรที่จะกินของที่คุณ คือคุณควรที่จะชิมหลายๆอย่างอะแต่ว่าก็ควรที่จะ ผลักไสก็คือรู้จักปฏิเสธบ้างว่าอันนี้ไม่ควรอันนี้ไม่ควรไม่ใช่ว่าคุณไม่ควรทุกอย่างอันนี้ผมพอพูดให้เห็นภาพนะเพราะฉะนั้นบางทีการเลือกของคุณเนี่ยก็อาจจะเป็นการเลือกมากไปได้สำหรับถ้าเกิดคุณมี เขาเรียกว่าการเลือกมากเกินไปนะครับผมอันนี้พูดให้เห็นภาพแต่ว่าข้อดีของชาวราศีกันมาพูดข้อดีก่อนก็คือ รู้จักเลือก และอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยก็ตรงที่ว่าเขาเป็นคนเลือกสิ่งดีๆเข้าหาตัวเอง นะครับผม และเป็นคนค่อนข้างที่จะสันโดษ พูดง่ายๆคือเลือกมากแต่ใช้คำว่าเลือกมากนะแต่โลกส่วนตัวสูง นี่คือชาวราศีกันนะ โลกส่วนตัวสูงในที่นี้ก็มักจะหมายถึงว่าเป็นคนที่รักสันโดษ มักจะมีคนเข้าถึงชาวราศีกันได้ยาก แต่ผมจะบอกอย่างนึงราศีกันเนี่ยถึงต่อให้เขาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างเลือกก็จริงแล้วก็โลกส่วนตัวสูงก็จริง เนี่ย ผมจะบอกอย่างนึงว่ามักจะอุดมสมบูรณ์ในชีวิตผมจะบอกว่าชาวราศีกันมักจะไม่ค่อยขาดแคลนเงินทองมักจะไม่ค่อยขาดแคลน ทรัพย์สมบัติเราก็ไม่ค่อยจะขาดแคลนอะไรเท่าไหร่หรอกถึงจะแบบว่า ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยเอาอะไรก็จริงแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่รู้จัก limit ของตัวเองรู้จักว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แล้วบางครั้งผมจะบอกว่าราศีกันเนี่ย ไม่ใช่เป็นราศีที่แบบ ผมจะบอกว่า ไม่ใช่ราศีที่แบบจะไม่รู้จักคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่ามักจะร่ำรวยในสำหรับบางคนที่ดวงดีนะแต่สำหรับบางคนที่ เขาเรียกว่า ดวงปานกลางหรือยังไงผมเห็นมาหลายคนและราศีกัน ก็มักจะไม่มีคนที่อดอยากเท่าไหร่หรอกเพราะอยู่ในดาวราศีกันนะผมจะบอกว่าเป็นดาวที่มักจะอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ไม่ใช่อ้วนนะผมจะว่าอุดมสมบูรณ์ในที่นี้มักจะเป็นคนที่ ยังไงก็ไม่มีทางขาดแคลนถ้าเกิดไม่ได้ไปทำอะไรที่มัน ผิดศีลหนักๆหรือบางทีก็อาจจะเดี๋ยวผมจะค่อยๆขยายความไม่ได้ไปทำอะไรที่ผิดศีลหนักๆหรือไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ รุนแรงจริงๆไงอย่างเช่นไปทำผิดกฎหมายหนักๆหรือทำอะไรที่มันแบบว่าอาบัติ แบบรุนแรง หรือทำอะไรที่มันแบบเกินกว่าที่จะเยียวยาเราเรียกอย่างนี้ดีกว่าและราศีกันอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะพูดคืออยู่ในกลุ่มของศาสนา มีความสันโดษมีความอะไรแล้วยังอยู่ในกลุ่มของศาสนาด้วยก็คือถ้าเกิดชาติเนี่ย คุณปฏิบัติตามทำนองคองธรรมอยู่ในผมพูดเกือบทุกคลิปนะอยู่ในทำนองคองธรรมปฏิบัติตามหลักศีลธรรมแล้วบางคนรักษาศีล5ศีล10ได้ยิ่งดีแล้วก็บางคนเนี่ยภาวนา คงไม่ต้องบอกนะว่าคืออะไร ภาวนาอยู่ทุกวันทุกวันทำจิตให้เป็นกุศลได้ยิ่งดีคุณจะมีความร่ำรวยคุณต้องการคู่ใช่ไหมคุณต้องการ เงินใช่ไหมคุณต้องการสิ่งที่ดีหรือสมปรารถนาในอะไรก็ตามคุณมักจะเหมือนกับเสกมันได้คุณมักจะ ต้องการอะไรแล้วมักจะได้เพราะว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับมีฤทธิ์ในตัวเพราะว่าคุณเหมือนกับว่า สามารถที่จะ ควบคุมจิตใจตัวเองได้และอย่างหนึ่งคือราศีกันทำไมถึงไม่มีคู่ผมจะตอบ ไม่ใช่ว่าไม่มีคู่นะราศีกันทำไมคนก็บอกว่าราศีกันเป็นสาวพรหมจรรย์ไม่มีคู่ความจริงนั้นไม่จริงเลยเพราะความ ที่คุณไม่เลือกเองมากกว่าบางทีมีตัวเลือกให้คุณเยอะแยะเข้ามาหาคุณแต่คุณผลักไสมันเองเพราะว่าราศีกันโลกส่วนตัวสูงอย่างที่บอกผมพูดคำนี้น่าจะรู้นะว่าโลกส่วนตัวสูงอารมณ์ของคุณความจู้จี้จุกจิกของคุณนี่ผมพูดไป2 keyword แล้วว่า อารมณ์ศิลปินโลกส่วนตัวสูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเลือกเยอะในการเลือกช่างเลือกช่างติของคุณเนี่ยจะทำให้แล้วก็อารมณ์ส่วนหนึ่งก็ค่อนข้างแปรปรวนด้วยจึงทำให้ คุณไม่กล้าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคือการที่จะมีคู่เข้ามาจึงทำให้อะไรมันจะพลากอะไรหลายๆอย่างไปจากคุณซึ่งถ้าคุณต้องการที่จะมีคู่สำหรับราศีกันบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะที่ต้องการจะมีคู่คุณจะไม่ต้องสละอะไรบางอย่างออกที่ว่าคุณความเป็นส่วนตัวของคุณคุณต้องสละมันทิ้งไป คุณถึงจะมีชีวิตคู่ที่ประสบความสำเร็จได้ นะครับผม และอย่างหนึ่งคือราศีกันเนี่ยถ้าถามว่าอะไรเหมาะถ้าสมมติคุณไม่ต้องการคู่ ราศีกันเป็นคนรักเด็ก ชอบเด็กๆบางทีคุณเป็นคนแต่ข้อเสีย มักจะชอบสั่งสอนคนอื่นบางทีคุณเห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องคุณเห็นอะไรที่มันผิด คุณก็มักจะชอบติชอบสั่งสอนชอบว่า แต่ผมจะบอกว่ามันเกิดขึ้นจากความหวังดี มันเกิดขึ้นจากความหวังดีคุณเห็นลูกหลานถ้าเกิดลูกพี่สาวลูกน้องสาวลูกพี่ชายลูกน้องชาย มีขึ้นมาคุณมักจะเอ็นดูคุณมักจะไปสั่งสอนว่าอย่างนี้มันไม่ดีอย่างนี้มันไม่ดีแต่ผมจะบอกว่าเด็กส่วนใหญ่ไม่ชอบถูกสั่งสอนหรอกบางทีก็จะมีปัญหาคุณได้มีอะไรต่างๆนานาที่มันมีเรื่องกับคุณเพราะฉะนั้นถามว่าบางทีนะคุณอาจจะต้อง ปรับตัวให้เข้ากับ สถานการณ์หน่อยนึงแต่ผมจะบอกว่าการสั่งสอนของคุณเนี่ยบางทีคุณสั่งสอนมันมักจะได้ดีด้วยซ้ำเพราะว่าทำไมรู้ไหม ชาวราศีกันน่ะเป็นคนที่ปากศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าเวลาที่ชาวราศีกันสั่งสอนใครอ่ะ หรือว่าอย่าเรียกว่าสั่งสอนดีกว่าผมเรียกว่าการที่จะไปตำหนิใครแรงๆหรือว่าตำหนิใครด้วยการสาปแช่งมันจะเป็นการที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ให้พูดแต่คำเป็นมงคลเพราะการสั่งสอนหรือว่าตำหนิใครที่ด้วยการสาปแช่งหรือว่าการ เหมือนกับว่าไปตาบาปตีตาเขาไว้ก่อนเนี่ยมันมักจะเกิด จริงๆเข้าอย่างเช่นคุณไปด่าอะไรผมไม่พูดนะแต่ไปด่าอะไรเขา ตีตาเขาไว้เนี่ยมักจะเกิดเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นเพราะวาจาสิทธิ์นะครับผม และราศีกันผมจะบอกว่าอาชีพที่เหมาะสำหรับชาวราศีกันคืออะไร ถ้าคุณ เข้าตามหลักศาสนาทำนองคองธรรมเนี่ย มักจะชีวิตดีบางทีอาจจะไม่ต้องทำอาชีพอะไรหนักหนาสาหัสเลยก็ได้บางคน เขาเรียกว่าไม่มีอาชีพเรียกอย่างนี้ดีกว่าไม่มีอาชีพก็อยู่ได้แต่ผมจะบอกว่ามีอาชีพดีกว่าเพราะคุณจะได้ไม่เบื่อเพราะชาวราศีกันเนี่ยบางทีทำเกี่ยวกับอสังหาหรือบางคนมีที่อยู่มากกว่า2ที่เที่ยวไปเที่ยวมาราศีกันชอบการท่องเที่ยวค้นหาสัจธรรมมาก อย่างเช่นบางคนอาจจะมีบ้านอยู่ที่หัวหินก็ไป กับกรุงเทพหัวหินกรุงเทพหัวหินไปเที่ยวเที่ยวเข้าป่าหรือบางคนก็อาจจะ ไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปชมธรรมชาติแสวงหาสัจธรรมเข้าป่าเข้ารกเข้าพงเข้าอะไรอย่างนี้ก็จะแบบว่ามีความสุขกับชีวิตของตัวเองเข้าหาสัจธรรมของตัวเองบางคนอาจจะไปนั่งวัดเขาเรียกว่าเข้าวัดวิปัสสนากรรมฐาน ก็เนี่ยก็เป็นอาชีพของเขาช่วยเหลือวัดอะไรอย่างนี้หรือบางทีไปกวาดลานวัดบางทีก็ได้เงินนะได้เงินจากวัดมาแต่นั่นก็ไม่ใช่จุดประสงค์หลักของเขาที่ว่าเขาจะทำ ก็คือเรื่องการเงินก็อาจจะเป็นบางคนที่เป็นราศีกันที่คิดอย่างนั้น แต่ผมจะบอกว่าราศีกันเนี่ยอาชีพที่เหมาะก็คืออาชีพเกี่ยวกับครูเป็นผู้ให้เพราะชอบสอนชอบอะไรหรือบางทีก็อาจจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับ ศาสนาอาชีพที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์หมอดูก็ได้เหมือนกันหรือบางทีอาชีพเกี่ยวกับราศีกันก็น่าจะเป็นอาชีพที่ เกี่ยวข้องกับสังคมสงเคราะห์ทั้งหมดอาชีพการใช้อารมณ์ความรู้สึกอาชีพช่างอาชีพช่างทองช่างเพชรช่างอะไรพวกนี้ช่างกลึงก็ได้นะครับผมอาชีพที่สถานสงเคราะห์พยาบาล อาชีพเกี่ยวกับสถานสงเคราะห์ช่วยเหลือคนอื่นพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน ได้หมดนะครับผมก็ประมาณนี้อันนี้ผมพูดคร่าวๆนะ ก็ประมาณนี้เกี่ยวข้องกับพื้นดวง และส่วนเรามาดูดวงจรเดี๋ยวมันจะหมดเวลาก่อน ดวงจรนะครับผมดวงจร ก็คือ The Magician นะครับผม The Magician ดวงจรในช่วงเดือนมีนาคมผมจะบอกว่าราศีกันเนี่ย ราศีกันเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมดวงจร คือ Magician หมายถึงคนเก่งคนมีความสามารถ คือช่วงเนี้ยผมจะบอกว่า คุณช่วยเหลือใครได้ช่วยไป เพราะหมายถึงคุณมีความสามารถแบบหมอดูอยู่คุณมีความสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างคุณมีความสามารถที่จะค้าขายได้คุณมีความสามารถที่จะจับธุรกิจได้และไพ่ใบนี้ถ้าเกิดใครทำธุรกิจ อะไรใหญ่ๆนะ ผมจะบอกว่าบางทีธุรกิจคุณจะติดมือและอย่างหนึ่งคือคุณจะมีความสามารถในการทำธุรกิจก็คือธุรกิจของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จถ้าใครที่เรียนอยู่หรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับการเรียน ผมจะบอกว่าบางทีคุณจบมานะ ช่วงนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะทำงานได้ดีแล้วก็ ถ้าใครที่กำลังจะจบเลยผมจะบอกว่าอย่าหางานทำผมจะบอกว่าคุณไม่ได้ทำงานตรงตามสายงานของคุณหรอกบางทีสมมุตินะอันนี้สมมุติอย่างเช่นคุณเรียนจบเภสัชมาแต่คุณอาจจะไปทำงานอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเภสัชเลย นะครับผม จบแบบหรือบางทีคุณจบปริญญาโทด็อกเตอร์ก็ได้ไอ้ปริญญาเอกด็อกเตอร์ บางทีเนี่ยคุณอาจจะกลับมาทำธุรกิจของที่บ้าน ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่คุณเรียนมาเลย นี่คือไพ่ใบนี้แต่ไพ่ใบนี้ก็คือคุณคงความเป็น อัจฉริยะอยู่ อัจฉริยะใบนี้ก็คือหมายถึงไพ่ใบนี้ความจริงเขาเรียกว่าไพ่หมอดูนะ ก็คือคุณมีความสามารถอย่างรู้ภายในสำหรับชาวราศีกันในช่วงนี้ แล้วไพ่นี้ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณคิดอะไรไม่ออกไม่ได้เป็นแบบไพ่ใบนี้ ให้เจาะลึกปัญญาภายใน ว่าเดี๋ยวจะมีคนแบบนี้ตัวคุณเนี่ยเพราะบนหัวของคนคนนี้มี infinity เกิดขึ้น ก็คุณจะคิดอะไรออกเองแหละในช่วงที่คุณคิดอะไรไม่ออกช่วงนี้ก็คือเชื่อมั่นในลางสังหรณ์ของตัวเองผมจะใช้คำนี้บ่อยมากนะเชื่อมั่นในลางสังหรณ์ของตัวเองคุณจะ สามารถคิดอะไรดีๆได้ออกและธุรกิจของคุณผมพูดเลยนะไพ่ใบนี้ถ้าคุณช่วยไม่ได้ช่วยตัวเองไม่ได้ในธุรกิจของตัวเอง ก็คือคิดอะไรไม่ออกจะมีคนมาช่วยแต่ไพ่นี้มันจะแก้ปัญหาเรื่องธุรกิจได้ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องธุรกิจอยู่ไพ่ใบนี้คือเจ้าปัญญานักธุรกิจเจ้าปัญญาทุกนักธุรกิจสามารถแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ ที่ทั้งทางโลกและทางธรรมได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีปัญหาธุรกิจอะไรสารพัดนานาต่างๆแต่มันเป็นไปในทางดีนะคุณไม่ต้องคิดมาก ธุรกิจคุณมีปัญหาเคลียร์ได้หรือบางทีคุณเคลียร์ไม่ได้จะมีคนแบบนี้เข้ามาช่วยเองนะครับผมเป็นไพ่ที่ดีจบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีกันในเดือน มีนาคมพ.ศ. 2565 แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีใครที่ต้องการทักไลน์ดี มาได้ที่ไลน์ดีทาระ256 THARUSS 256จะดูลายมืออย่างเดียวหรือจะดูไพ่ซีอย่างเดียวหรือจะดูทั้งสองอย่างก็ทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระ256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ที่ผมทิ้งไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมทักไลน์ดีสอบถามรายละเอียดข้อความ ใต้ล่างคลิปนะครับผม ดูลายมือทางออนไลน์ไพ่ซีทางออนไลน์หรือจะดูทั้งสองอย่าง ก็วิธีการทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดสอบถามข้อมูลมาผมจะส่งรายละเอียดให้ไปบางท่านที่ทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมอาจจะเป็นฝ่ายโทรไลน์ไปหาคุณบางท่านจะเป็นผู้โชคดีรับการโทรไลน์ไปจากผมก็เป็นได้นะครับผม วิธีการทักเข้ามาก็สอบบอกไปแล้วนะครับผมก็ วิธีการดูผมดูให้คุณผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวผมเป็นโค้ชจริงจังใกล้กับปัญหาของคุณ ผมไม่พิมพ์ส่งไปผมไม่อัดเสียงส่งไปนะผมดูให้คุณสดผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ เวลามีอีกแบบหนึ่งนะครับผมที่สำนักงานมีแบบ VIP ที่สำนักงานนะครับผมเต็มที่เต็มพิกัดเต็มแบบว่าดูให้คุณเต็มเต็มสดๆไปเลยแบบว่าให้ผมดูให้คุณแบบ เต็มเวลากันไปเลยผมเรียกอย่างนี้ดีกว่าที่สำนักงาน แบบมีอยู่4อย่างจุใจชุดใหญ่ทั้งหมดลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขมีหลายคนที่เป็นคนใหญ่ๆโตๆคนที่มีชื่อเสียงหลายคนก็จะเป็นอาคารตุกาจากต่างประเทศเป็น CEO ของเมืองไทยเป็นผู้จัดการดาราศิลปินหลายคนหรือเป็นกระทั่งโค้ชเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณหลายคนมาดูกับผมมากมายแล้วที่สำนักงานนะครับผมหรือบางคนก็มีปัญหาหนักๆจริงๆเป็นหนี้หรือว่าเป็น ลูกจ้างบริษัทที่ว่าต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองหรือบางคนก็เคลียร์หนี้ไปแล้วก็หลายคนที่มาดูกับผมก็ที่สำนักงานนะครับผมแบบ VIP ก็อย่างที่แจ้งไปแล้ว ก็เต็มที่กันไปเลยนะครับผมมีวิธีหนึ่งคือธรรมดาที่สำนักงานก็คือมีลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่1ชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้ใครที่ไม่สะดวกที่จะมาก็ออนไลน์ก่อนได้ สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยสำหรับผมจะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปดีๆไปเพิ่มเติมเรื่อยๆสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผมก็วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าอย่างแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ